วันแรกก็ชัดแล้วค่ะ วันแรกนี่คือจริง ๆ คือเหมือนแบบแอบเห็นหลังจากที่แบบเขาเข็นมาแล้วก็มามามาถึงห้องอะค่ะ ก็ก็เห็นแล้วค่ะ เข็มนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็รู้สึกว่าเอ้ยชัดแล้วปกติคือ เราถ้าถอดคอนแทคเลนส์เนาะเราก็จะแบบเบลอ ต้องแบบมองจ่อใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ ของเราอ่ะ ตั้งใจจะทำมาสามรอบแล้วค่ะ คือไปหามาสองที่แล้ว แล้วเขาบอกว่ากระจกตาบางทำไม่ได้ แล้วก็แล้วก็มาเห็นของคุณหมออะค่ะ ที่เหมือนแบบเสร็จภายในแบบทำพร้อมกันเลยทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเอออันนี้ดีแล้วก็เห็นรีวิวเยอะด้วย ก็ก็เลยได้ทำกับคุณหมอ ไม่ไม่เจ็บเลยสำหรับคนอื่นอะไม่เจ็บเลย แค่ตึงๆนิดเดียว Evo icl จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะอยู่กับเรา สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิตไม่ก่อให้เกิดปฏิกิริยาอะไรกับ กับกับดวงตาที่อ่านมานะคะ
อืมเก่งมากเก่งมากใช่เลย
ก็สูงค่ะ แต่แต่ถ้าทำออกมาแล้วคือมันใช้ชีวิตง่ายมาก ก็ถือว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายไป
โอ้
คุ้มมาก
ดีใจ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ